สวัสดีครับวันนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พน้องไป เบิงห่านครับอยู่สิริวุฒิฟาร์ม
เอาจริงผสมตัวแล้วนั่นแหละสองพันแปดเธอน่ะ
อยู่บ้านโจดม่วงหมู่สิบตำบลโจดม่วงอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นการเลี้ยงห่าน ในครอบครัวตามวิถีพื้นบ้าน แต่ว่าได้คุณภาพได้ราคาครับ จังห่านตัวนี้ก็เป็นลูกผสมของถั่วเล้ากับ หัวสิงโตครับ ราคาอยู่กับประมาณ สามพัน บาทครับ นี่คือผลผลิตชิ้นเอก ตัวหนึ่งของ
อ้วนต้นหน่อยๆนะราคาเท่าไหร่อ้วนอ๋อคู่ละหาร้อยอันนี้ลูกสิงค่ะลูกสิงเป็นใบมันสิงขาวมีตัดเทือน
สิริวุฒิฟาร์มครับ
โต๊ะพื้นที่หมองนี้นี่
พื้นที่ทั้งหมด
ซื้อฟาร์มซื้อฟาร์มซื้อไหนเนาะ
สิริวุฒิฟาร์ม
สิริวุฒิฟาร์มแม่นบ่
พื้นพื้นที่ทั้งหมดรอบร่วมตัวบ้านอยู่ที่หนึ่งไร่กับสามสิบตารางวา
อ่า
ไอ้สามสิบสามตารางวา
ไร่เศษเศษเนาะไร่เศษเศษ
ไร่เศษ
นี่คือ สิริวุฒิฟาร์ม
ใช่
อยู่บ้านโจดม่วง
ที่บ้านจดม่วง
อำเภอศิลาลาด
จ้า
ศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
สะเกต
ตัวเดียวหนึ่งพันบาทเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
อ่าเป็นตัวผู้ค่ะพี่
เป็นตัวผู้บ่
ใช่ค่ะเป็นตัวผู้
เทิร์นว่าอย่างนี้ตัวแม่นี่งามงามเป็นงามนี่แหม
อันนี้เป็นตัวผู้ค่ะเป็นห่านปอมหรือว่าตัวเล้านั่นแหละค่ะอันนี้พ่อพันธุ์
ตัว ตัวเล้าแม่นบ่
ปอมเอิดปอมก็ได้ค่ะหรือว่าจะห่านปอมก็ได้
ห่านปอม คือหงอนหงอนกับหงอนกับใหญ่
ใช่จะตายจากห่านจีนคือหงอนสีใหญ่ข้อเขาสิยอด
หงอนใหญ่ข้อข้อข้อย่านเนาะ
น้ำหนักที่หลายกลัวใช่ค่ะตัวใหญ่กลัวน้ำหนักใหญ่กลัวน้ำหนักหลายกลัว
ตัวใหญ่น้ำหนักดี
ที่อยู่ดีๆ เอาที่เป็นดากมันเลยค่ะแต่ถามว่าใช่ค่ะ
ปินปิน
มันจะมี หาคันโตตัวผูมันจะมีเดือยออกมานี่น้อยหนึ่งค่ะอันนี้เนี่ยค่ะอันนี้เป็นตัวเมียนะคะ
ตัวเมียไม่มีเดือย
ใช่ค่ะ ไม่มีเดือย
ไม่มีเดือย
ใช่ค่ะไม่เดือย
อ่าตัวนี้คือตัวเมีย
ถามว่าลอยเปอร์เซ็นต์บอยมันจะลอยบางโตคือเขากดเขากดไปนี่มันก็ยังบ่ออกค่ะ
อืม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 
เป็นบาง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนี่ดี เนี่ยค่ะพี่ตัวเมีย
ตัวเมีย
ใช่ค่ะไม่มีเดือยค่ะ
ไม่มีเดือยออกมา
ไม่มีเดือยออกมา
อ่า
ไอออกก็ เฮ้ยตัวนี้แม่ตัวแม่จริง เพราะว่าช่วงช่วงก้นเนี่ยช่วงกับเป็นตัวเมียก้นมันจะกว้างเพราะว่าเขาต้องไข่ต้องอะไร สงสัยสิเมียเมดละแม่เจ้า
เนี่ยเบิดก็ว่าเป็นหยังดอกเอา
เนี่ย บ่มีเดือยโผล่เลยค่ะ คันว่าเป็นตัวเถือกตัวไหนโอ้ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่
ตัวเมียค่ะ
แสดงว่า คือห่านที่เฮาเลี้ยงอยู่ณเวลานี้นี่มีอยู่สามสายพันธุ์แม่นบ่
ใช่ค่ะมีอยู่สาม
หนึ่งคือห่านจีน
ห่านจีน
ห่านจีนนี่ห่านจีนมีอยู่สองสีเนาะสีขาวกับสีเทา
ใช่
เสร็จแล้วก็ ห่านหัวสิง
ใช่
แล้วก็
เอ่อห่านตัวเล้าหรือว่าห่านปอม
ถั่วเหลา
จ้ะถั่วเล้าหรือห่านปอม
หรือห่านปอม
ค่ะ
บัดนี้ตัวราคาสูงที่สุดคือตัว
ตรงนะไอ้สิงกับทั่วไอ้สิงกับไอ้ป้อมนี่แหละค่ะ
ตัวปอมกับหัวสิงนี่มันบ่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยคู่นี่เป็นราคาเลยเนี่ยแต่ว่าตัวเถิกทั้งคู่
อ่าตัวเทิร์กค่ะตัวเทิร์กก็ตัวแม่ตัวแม่ด้วยสิ
ตัวแม่กำลังฟักไข่อยู่
ตัวแม่นะคะนี่แหละตัวแม่ตัวหนึ่งค่ะข้างในใช่
ตัวขาวๆข้างใน
ข้างใน
สีข้อเหลืองๆแน่
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าสองตัวนี้ผสมกันมากลูกนะที่บิ๊กบิ๊กนะดูเลย
อืม
ลูกลูกค่อนข้างจะสวย
ต่อเนี่ยเขาจะเลือกลักษณะห่านจังไหนเอาไปเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
คันเป็นเป็นทหารจีนกับธรรมดาทั่วไปที่ค่อนข้างเมืองที่ตัวที่มันสมบูรณ์ค่ะพอแม่พันธุ์ เอ่อ แม่พันธุ์นี่ที่โตใหญ่จังหน่อยอุดอวบอ้วนๆจังซี่ค่ะคือคนนี่แหละแต่ว่าตัวผู้เนี่ยมันมันดูโครงสร้างมันแข็งแรงนะคะ
อืม โครงสร้างแข็งแรง
ใช่โครงสร้างคือคืองัวคือควายค่ะมันแข็งแรงบ่บ่แม่นกระจอกกระจายคือยังขี่โลงสิล่ะ
อืม
แต่ซุ่มนี่คือเอ็ดพันธุ์ในเหมือนกับตัวผู้สีขาวสีสีเทาที่เขามีเนี่ยค่ะมันเป็นพอพันธุ์ปกติทั่วไปที่ที่เวลาขายลูกค้าต้องการก็สิเป็นหมูเนี่ยค่ะ ห่านอยู่นี่ค่อนข้างที่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เพราะว่าเขาเขาปล่อยธรรมชาติที่ปล่อยเขากินเขาเล่น
มานี่ มานี่เวลาเวลาเขาเลี้ยงเนี่ย อายุเขาเขาจักปีเขาสามารถออกไข่ได้
อายุห่านนี่ หาสี่หาปีก็ออกยาวๆไปเลย
คือหมายความว่าอายุอายุเขาเต็มที่นี่คือสี่ห้าปีมันบ่
ใช่เอ่อสี่หาปีเนี่ยค่ะแต่แต่
มานี่ออกไข่ออกไข่ตลอดเลยมันบ่หลังจากนั้น
ไข่ตลอดค่ะหลังจากนี้ไข่ตลอดหลังจากหกเดือนห่านผสมพันธุ์แล้วก็ที่เริ่มออกไข่ตลอดแต่ไข่ชุดแรกอ่าปีแรกส่วนหลายเนี่ยไข่ จากการเลี้ยงทั่วไปนี่ไข่เชื้อบ่แข็งแรง
เชื่อบ่แข็งแรงมันบ่
ใช่ค่ะเชื้อจากพ่อจากแม่คือพ่อหนุ่มแม่สาวจังสิอ่าบางตัวก็โอเคได้พี่บางตัวก็เชื้อแข็งแรงสามารถที่มีมีลูกได้เลยลูกเยอะลูกดกก็บางตัวก็สามารถจะสิบฟองได้สักหาตัวจังสิก็มี
อืม แสดง อืม แสดงว่าห่านใหม่นี่ห่านใหม่เวลาเขาผสมแล้วเนี่ย คืออัตราการให้ลูกเป็นบ่
อ่าให้ลูกยังยังบ่เต็ม
อัตราการไข่นี่ยังบ่ทันเต็มที่มันบ่
อ่ายังบ่เต็มที่ใช่ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาอยู่
ก็ยังมีปัญหา บอกคือห่านอ่ะรุ่นอายุปีขึ้นพ่อแม่พันธุ์จังซี่ค่ะอ่าให้ลูกให้ไข่ได้ไข่ก็สิมีเน่ามีเสียเพราะเขาเล่นน้ำเล่นหยังแล้วลงไปฟักสิเป็นจังซี่
อืม แสดงว่าส่วนใหญ่นี่คืออายุหกหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ก็สามารถ
อ่าใช่ค่ะสามารถที่ผสมพันธุ์แล้วแล้วเขาก็จะ
ผสมพันธุ์ได้แล้วมันบ่ ผสมพันธุ์ออกไข่ได้แล้วมันบ่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังกับผล
ใช่อย่าไปคาดหวังว่าทุกฟองจะต้องได้ลูกทุกฟองจะต้องสมบูรณ์จะต้องมีลูกทุกฟอง
อื ม ครับ แสดงว่าต้องเลี้ยงสี่ห้าปีแมันบ่
เลี้ยงไปเลยเขาเลี้ยงยาวๆไปเลยบางเทื่อเขาก็เลี้ยงจนเขาตายจากกันอยู่แล้วเขา
บัดนี้อายุเขาโดนปานใด
ด้นค่ะอายุห่านอายุหลาย
อายุไขนี่โดนปานใดครับ
อายุอายุไขหาหกปีเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่เฒ่าแล้วค่ะ
เริ่มที่เท่า
ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าห้าหกปีนี่ถึงว่า น้ำเชื่อเขาจะแข็งแรงแต่ว่า
เขาแข็งแรงแต่ว่าเขาเขาก็อายุหลายไอ้การการกินการหยังเขาก็สิน้อยลงยังคือคนเฒ่าเหรอค่ะ
อืม
คือคนเฒ่าเขานี่ บางตัวเนี่ยอายุหอดสิบปีก็มีอยู่บ้านมีตัวหนึ่งค่ะคือทองคำคุณตายไป
อืม
ตายไปตอนอายุได้แปดปี
แสดงว่าไอ้ เลี้ยงเขาที่มันสมบูรณ์ที่สุดนี่อายุประมาณเท่าไหร่
อายุหนึ่งปีขึ้นนะคะให้ให้ไข่ให้อ่าให้ไข่ให้ยังสมบูรณ์หมู่เนี่ย
หนึ่งปีขึ้นแม่นบ่ โอ้หนึ่งปีขึ้นเนาะหนึ่งปีขึ้น
ใช่ พอดีอาหารการกินเขาสมบูรณ์เขาเอาไข่ปกติเลยค่ะมีน้ำมีหยังมีหยา
บัดนี้เวลาฟักนี่ฟักจังไหนเวลาเขาฟักธรรมชาติ
เขาฟักธรรมชาติเขาเองเลยค่ะนะคะเขาลงไปนอนฟัก
ฟักธรรมชาติแม่นบ่ บัดนี้
แต่ตัวที่ที่ฟักช่วงเนื่องจากว่าอ่าปริมาณไข่มันหลายแล้วแม่อ่า
อืม
แม่เขาหลายเกินเขาแย่งกันฟักหยังก็เลยต้อง
คือกกกกกกบ่ได้แม่นบ่
ใช่ค่ะ กกบ่ได้
กกไข่บ่ได้ไข่
เขากกบ่ได้หมดอะค่ะไข่เยอะเกินไข่หลายเกินเกินเกินปริมาณที่โตเขาจะฟักได้อะค่ะ
ครับ เขาอาศัยระยะเวลาในการฟักโดนปานใด
อ่าตระกูลฮานวลหงนี่ยี่สิบแปดมือบวกลบไปอีกหากับประมาณเดือนนะคะเอาไงหนึ่งเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งแม่นบ่โดยเฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ใช่ตัวเฉลี่ยหนึ่งเดือน
บัดนี้เขาเขาปาลูกได้นี่โดนปานใดครับปาลูกได้
ถามว่าอ่า เอาห่านที่เขาเลี้ยงอยากได้ลูกดีที่สุดคือพ่อลูกเขาออกแยกจากพ่อจากแม่เขาดีที่สุดเพราะว่ากรณีพ่อแม่เขาโตใหญ่เขาเขาบ่สามารถอันนี้ได้เขาจะเหยียบลูกบางโตเหยียบลูกตายค่ะแต่เลี้ยงเองนะไม่เลี้ยงเองได้ค่ะค่ะจะพูดหน่อยๆแค่แต่ค่ะจะปริมาณหลายๆหาตัวสิบตัวขึ้นจังสี่แยกดีกว่าเพราะว่าเขาเขาแย่งลูกกันแล้วเขาจะเหยียบ
ครับ เขาจะเหยียบลูกแม่นบ่ โดนโดนมาไหนสามารถแยกได้
แยกได้เลยค่ะออกมาก็แยกได้เลย
คือออกมาก็แยกเลยเลยแม่นบ่
ค่ะออกมาก็แยกเลยค่ะ แยกจากพ่อจากแม่อยู่นี่ตัวหลายคือฟักอ่าเขาออกลูกเขาออกแล้วเขาแยกเลย
อืมแยก แยกจากพ่อจากแม่เลย
แยก แยกจากพ่อจากแม่เลยค่ะแล้วก็เอาไปอนุบาลน้ำไอ้ไอ้ซุ่มอะค่ะเอาง่ายๆซุ่มแล้วก็เอาอาหารให้เอาหญ้าให้
ครับครับ ครับ
อ่าพอยามขึ้นมากอะคุ้มเขาจะหน่อยหาผ้าคุ้มไว้บ่ให้โดนโดนอากาศโดนอย่างหลายเพราะว่าเขายังน้อยประมาณจักอ่าเจ็ดสิบมื้อที่ก็เลิกคุ้มได้แล้วก็ปล่อยเขา
ครับครับ มาได้หลังจากเขาเขาเอาลูกเขาออกมานี่ เขาสามารถผสมพันธุ์ออกไข่ได้ต่อเนื่องอีกโดนมาได้
เขาผสมต่อเขาผสมต่อผสมต่อได้เลยแต่ว่าปริมาณไอ้ไข่เขาก็สิเป็นฤดูไข่ห่านหมู่นี่ปีหนึ่งก็สิไข่รอบหนึ่ง
อืม โอ้แสดงว่าปีละรอบบ่
รอบไข่กับหนาวอะค่ะใช่ปีละรอบค่ะห่านห่านไข่ปีละรอบ
มาในช่วงระยะเวลาที่เขาไข่ช่วงเดือนไหนครับ
ช่วงอะแต่แต่เริ่มหนาวเลยค่ะเริ่มหนาวขึ้นไปแบบอันนี้ใช่พออากาศเย็นเขาสิเริ่มหนาวถามว่าไข่ก่อนนั้นมีโบมีค่ะไข่ก่อนแต่ว่าช่วงฝนห่านไข่ปุ๊บปัญหาคือไข่เน่าเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าอากาศเย็นๆก็เริ่มแล้วมันบ่ ช่วงฝนนี่ใครจะเนาซักบ่ได้
ฝน อ่าถือฝน ถือฝนเขาเขาฟักยากค่ะเพราะอากาศเขาคุ้มฝนบ่ได้ไม่ว่าเลยฝนสาดซ้ายสาดขวาสาดหน้าสาดหลัง
อืม ครับครับ อืม
ความชื้น
มาในช่วงช่วงหนาวนี่ดีที่สุดมันบ่
หนาวดีที่สุดค่ะทานให้ลูกลูกหนาหนาวนี่สิสิดีมาก
แต่ว่าหน้าร้อนก็บ่เป็นหยังมันบ่
หนาวร้อนก็บ่เป็นหยังค่ะแต่เขาเป็นฤดูไข่เอาไงฤดูไข่เขาเป็นช่วงหนาว
คือเหมาะสมที่สุดคือช่วงฤดูหนาวมันบ่
ใช่ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยแหละ
อืมปลายฝนต้นหนาว
ใช่ค่ะ
เริ่มนิ่งแล้ววันนี้เริ่มนิ่งแล้ว
นิ่งแล้วค่ะนิ่งแล้วประจำแล้ว
คุ้นแล้ว
<laughs> คุ้นแล้วค่ะ
คุ้นแล้ว อ่ามาใหม่ๆนี่แตกตื่น
ใช่ค่ะตอนนี้ก็สงบแล้ว
ตอนนี้สงบแล้ว
มาแล้วมาถ่ายรูปหน่อยปอมมานี่มาลูก
มาใกล้ๆน้อยนุ่น
ใกล้เร็วรู้แล้วว่าหล่อมาเร็ว
โอ
มาเร็วพี่แอมมาหลอกล่อ้มามา เป่า
มันในช่วงนี้เนี่ยเป็นอย่างคืออยากปล่อยออก
เออแต่ปกติค่ะคันลูกค้าต้องการนี่คือเขาเขาปล่อยได้เขาขายให้ได้ค่ะเขาขายให้ได้แบ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ครับ ครับ ของเฮาเลี้ยงมาโดนแล้วบ่เลี้ยงห่านมาโดนแล้วบ่
ของเขาอ่าหายมาสองเขาสองปีค่ะ
เขาสองปีแล้วมันบอกครับ
อ่าแรกๆเขามีห่านอยู่สี่โตอ่าหลายสุดคือแปดสิบโตค่ะ
โอ้โห
แต่คือลูกค้ามามาหาที่ฟาร์มเหมือนมาซื้อมาซื้อไปหมดมาแบ่งกันไปค่ะ
ครับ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 
ผู้ใดอยากเลี้ยงก็แวะเขามาเบิ่งมาอย่างเขาเห็นเขาก็เออมาก็เอาไป
คือ เห็นบนเฟซเห็นทางไอ้โพสนะเห็นบนโพส
ค่ะ
ก็เลยสนใจกับมามาเยี่ยมยามถามข่าว
มาเยี่ยมมาทำมาเล่นน้ำกันอะไร
กับมาบ่ได้มาธรรมดาบ่ได้มามือเปล่าดอกจังไดก็เอากลับบ้านแน่นอนแหละ
เราสิหิงหัวสิงกลับบ้านไปหรอ
แต่ว่าอยากได้เนี่ยเพิ่นบ่ขายให้แล้วตัวอยากได้เนี่ยนะ โอ้ตัวละห้าพันหกพันเจ็ดพันบุญแม่เป็นเงินอีหลี
ถามว่าสวยว่ามันสวยค่ะเป็นคนที่มักค่ะแต่ก่อนกับกำลังทรัพย์พ่อหรอกอยากอยากเลี้ยงอยากได้
ครับ
พอถึงจังหวะอ่าอะไรที่มันเป็นของเราสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีต้องได้
อืมสักวันหนึ่งต้องมี
ใช่ ใช่ตัวที่มันที่ซ้ำกันปิ่นเพศชัดที่สุดค่ะหัวหัวสิงเนี่ย
คือหัวสิงตัวหัวสิงนี่
มันใหญ่
เวลาเขาดูเพศเขาเนี่ย
ยากต้องต้องปิ้นเลยค่ะ
ตัวมันใหญ่เท่าๆกัน
ใช่ค่ะตัวใหญ่เท่ากันหนูก็เหมือนกันคางก็ย้อยเหมือนกัน
โหนกโหนกเหมือนกันคางย้อยเหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกัน
ใช่
ดูดีที่สุดก็คือ
ปิ้น
เบิง
เบิ้งก้นเปิดก้นเบิ้งก้นเปิดก้นเบิ้งเพศเลย
เบิงก่อนเอาเนาะเบิงก่อนเอา แต่ว่าถ้าเป็นห่านจีนธรรมดาก็คือ
สังเกตง่ายๆค่ะ
ตัวเถอกะ
ไงกลัว
โหนกใหญ่
อ่าตุ๊กตุ๊กตัวตัวจะใหญ่ล่างไง
โหนกใหญ่ล่างใหญ่ ตัวแม่ก็คือนี่ล่ะที่เห็น
น้อยๆเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะ
น้อยๆเพียวๆแม่นบ่ เขาว่าน้อยๆเพียวๆบ่แม่นเขาจอยเด้
ดาก บอกไปเขาจอยดากดากตกดินเอาง่ายๆดากกระตกพร้อมกับแม่
อ่า อ่าโอ้ตัวเถิกตัวแม่เบิ่งหม่องนี่เนาะ
นี่แม่สักแม่นั่นแหละที่อยู่แหวนขาว แม่ก็อยากได้ยังก็นั่งแกอยู่ เอ๊ะมันใจอ่อนสงสารคนเฒ่าสินะเขาจะว่าไป มันจะต้องคือเป็นยังไง
คือตัวนี้โตหัวสิงแม่นบ่
ใช่ค่ะเป็นสิง
คือตัวผู้หัวสิง
ใช่
ที่เขาแนมเห็น
ใช่ค่ะตัวเมียกับปลาคือตัวหนึ่งหัวสิงค่ะ
โอ้บัดนี้หัวสิงนี่ลักษณะพิเศษก็คือข้อมันย่านแม่นบ่
ใช่ค่ะหนูข้อย่าง
ข้อย่านข้อย่าน
ย้อย
เบิ่งเบิ่งชัดๆคือตัวนี้คือตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ค่ะ
คือหงอนหงอนกับหงอนกับใหญ่
ใช่จะต่างจากห่านจีนคือหงอนสีใหญ่ข้อก็สิย้อย
หงอนใหญ่ข้อข้อข้อย่านเนาะ
น้ำหนักสิหลายกลัวใช่ค่ะตัวใหญ่กลัวน้ำหนักใหญ่กลัวน้ำหนักหลายกลัว
ตัวใหญ่น้ำหนักดี
ใช่ค่ะ
ราคาก็ดีน้ำ
ราคาก็ดีน้ำ
คือจะว่าโตพันธุ์ซื่อๆในกระแพงแล้ว
ใช่ค่ะ
พอพันแม่พันกับสี่พันแล้วมันบอ
ใช่ค่ะพอแม่พันธุ์
อืม นี่คือโต ตัวหัวสิง
ใช่ค่ะหัวสิง
มาได้ผสมกับตัวตัวนี้คือห่านธรรมดามันบ่ใกล้ๆกันเนี่ย
อ๋อตัวไก่ๆเป็นถั่วเล้าค่ะ
ห่านหยังก็ครับ
ถั่วเล้าถั่วเล้า
ถั่วเล้า
ใช่ถั่วเล้าผสม
ถั่วเล้า
จีนผสมถั่วเล้าแล้วออกมาเป็นอย่างนั้น
โอ้จีนผสมถั่วเล้าก็เป็นห่านหัวสิงไงบ่
อ่าคล้ายมันจะเป็นออกส้มไงนะ
ซ่องนั่นมันบ่
ใช่ค่ะสีที่ต่างจากห่านจีนทั่วไปค่ะ
อื
ปากเขาจะเป็นสีออกสมๆขาออกสมๆใช่ค่ะ
ม งามเป็นงามครับพี่น้องงามเป็นงาม งามอีหลีได้นี่นี่แน่บงซ่องนี่งาม
ไฮไลท์ของเงาจะอยู่ข้อนี้ค่ะพี่
คือตัวตัวแม่นี่เคินว่าอย่างนี้ตัวแม่นี่งามงามเป็นงามนี่แหม
อันนี้เป็นตัวผู้ค่ะเป็นห่านปอมหรือว่าถั่วเล้านั่นแหละค่ะอันนี้พ่อพันธุ์
ตัว ตัวเราแม่นบ่
ปอมเอิดปอมก็ได้ค่ะหรือว่าห่านปอมก็ได้เป็นลูก
ห่านปอม
อ่า ถ้าอ่าเป็นห่านยุโรปค่ะเอาไงคือห่านยุโรปค่ะค่อนข้างไทยอ่าขาก็จะเป็นคู่คู่เป็นอะไร
เป็นห่านยุโรป มาได้ราคาจังไหนราคา
ราคาตัวนี้พอพันเดียวมาอ่าตอนซื้อมาหาพันค่ะ
คือซื้อพอพันมาหาพัน
ค่ะตัวนี้หาพัน
โอ้
ขอขอแบ่งเขาว่าตัวนั้นสิใครใครที่ออกค่ะใครใครยังไม่สุดเขาก็ตื่นคน แอมเข้ามาใส่แล้วพี่
มาได้ต่อต่ออันนั้นนี่นี่ต่อไอ้ นี่ตัวยืนอยู่นี่ไหมตัวยืนอยู่นี่เนี่ย
ตัวยืนอยู่อ่าเป็น
ขาวๆเนี่ย
ขาวขาวเป็นห่านจีนนะคะ
ห่านจีน
ใช่ค่ะห่านจีน
แต่กับข้อย่านคือกันแม่
เป็นห่านทั่วไปที่นี่ งามค่ะงามอ่า ตอนนี้สิเฮ็ดคือสิสิให้เขาห่านเนี่ยทั่วเล้าหรือว่าห่านหัวสิงให้จะให้ผสมกับห่านจีนหรือว่าสีใหญ่
โอ้
โครงสร้างสีใหญ่แข็งแรง
คือเฮาเฮากำลังจะผสมข้ามสายพันธุ์แม่นบ่
ใช่ ใช่ค่ะ
ระหว่างถั่วเรา
อ่าระหว่างห่านจีนกับห่านปอมห่านหัวสิง
ห่านหัวสิงกับห่านจีน่
ใช
มันในเวลาได้ลูกมานี่โตมันจะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ค่ะใหญ่ตัวจะใหญ่ขึ้น
คือคือใหญ่กว่าหัวสิง
อ่าใหญ่กว่าห่านจีน
ใหญ่กว่าห่านจีน
ใช่ลูกจะใหญ่ ช่วงนี้ก็ยังก็ยังมีแม่พันธุ์อยู่
คือตอนคือตอนนี้นี่หัวสิงกับไอ้ถั่วเล้านี่เฮากำลังขยายพันธุ์อยู่แม่นบ่
ใช่ค่ะขยายพันธุ์
กำลังขยายพันธุ์อยู่ แกยังไม่ได้จำหน่าย
อ่าที่จำนายกับพี่พอพันธุ์น่ะที่ออกเพราะว่าพอพันธุ์เท่าหลายกว่าแม่พันธุ์
คือจำหน่ายได้ก็คือตัวพอพันธุ์แม่นบ่
ใช่ตัวตัวเป็นพอพันธุ์ที่แบ่งได้อะค่ะแบ่ง
บัดนี้เวลาเฮาเอาพอพันธุ์ไปเฮาสิผสมกับตัวไทยเราบ่เนี่ย
ผสมกับห่านจีนได้ค่ะ
ผสมกับห่านจีนได้
พ่อพันธุ์สามารถผสมกับห่านจีนได้
ราคาเท่าไหร่พอพันธุ์
พอพันธุ์ตอนนี้อยู่ที่หาตอนถูกหาพันธุ์บ่แน่ใจต้องถามคุณสามีก่อน
โอ้
หาพันธุ์ราคาอ่าทั่วไปถือว่าค่อนข้างจะบ่บ่แห้งค่ะ แต่ว่าเขาขายกันอยู่ที่ถ้าเป็นทั่วเราถ้าเป็นตัวสีส้มนะคะอยู่ที่หกพันเจ็ดพันค่ะ
อ่า
ตัวปากส้มค่ะใช่
โอ้โหราคาหาพันหกพัน
ตัวตัวนั้นตัวนั้นสีแรงเป็นราคาที่สูงกว่า
ตัวปากแดงนี่เห็นบ่
ใช่ค่ะตัวปากแดงอะแหละค่ะ
คือตัวปากแดงนี่ราคาสูงกว่าบ่
ใช่ค่ะ
หกพันเจ็ดพันเลยราคา
ใช่ค่ะเป็นเป็นห่านยุโรปเอาง่ายๆค่ะเป็นห่านยุโรป
คืออยู่บ้านเฮาหายากคนทอ
หายากค่ะพี่หายากอ๋อมันมีบัญชีฟาร์มค่ะที่ที่เขามีพ่อแม่พันธุ์ที่เขาแบ่ง
บัดนี้ได้ได้มาแต่ใส่
ผู้ซื้อมาซื้ออ่าซื้อมาจากอ่าที่ฟาร์มฟาร์มมีอย่างเงี้ยจำบ่ได้ค่ะขอแบ่งเขามา
โอ้ขอขอแบ่งพันเขามา
ใช่ขอแบ่งพ่อแม่พันธุ์มา
<laughs>
สีห่านจีนคู่กันเห็นไหมก็จะเป็นห่านด่าง
ตัวนี้คือสองสีเนาะสีขาว
จ้าตัวนี้ตัวนี้
คือข้อขาวข้อขาว
ราคาราคาอยู่ที่พันนะคะตัวตัวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยหนึ่งพัน
ตัวเดียวหนึ่งพันบาทเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ใช่ค่ะ อ่าเป็นตัวผู้ค่ะพี่
เป็นตัวผู้บ่
ใช่ค่ะเป็นตัวผู้ ห่านด่างพวกห่านด่างค่ะ
เกิดจากการผสม
เกิดจากการผสมสีขาวกับอ่าห่านจีนเนี่ยค่ะห่านสีเทาทั่วไปสีอันนี้
อืมพอจะออกสีมาแปลกๆแน่ก็เป็นราคาเลยมันพอ
แปลกแต่ทีนี้ราคา
คือห่านกินสีขาวเนี่ยก็คือราคาปกติ
ใช่ค่ะราคาปกติ
มันในตัวสีเทากับราคาปกติ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าผสมกันมานี่
อ่าได้อีก
เป็นลูกผสมกัน
เป็นลูกผสม
ก็เป็นราคามันพอ
ใช่ ใช่ค่ะ มันจะมีอ่าห่านมันนี่คือจะคือจะง่วงควายที่มันที่มันด่างมันมันอะไรค่ะเออง่วงควายเผือกควายอย่างไรสิ
คือโตควายเผือกมันบ่
นะ ใช่ค่ะ
คือโตควายเผือกก็เป็นพันหนึ่งเด้
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งใช่ค่ะแล้วมันจะคัดออกมันก็ไอผสมสองตัวนี้ลูกออกมาก็จะเป็นด่างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่ง อื
ลูกมากก็จะด่างสีด่างสีขาว
ม ว้าย มื้อนี้บ่แม่นสิ มื้อนี้บ่แม่นสิเป็นราคาสิบ่นี่แหมมื้อนี้แหม
ได้เบิร์ดค่ะหมดเลย
ก็ตอนนี้เป็นห่านจีนเนาะ
เป็นห่านจีนค่ะ
ห่านจีน
ใช่ค่ะ
บัดนี้สีแนวนี่ก็ว่าสีหยังนี่
อ่าเขาเอิ้นไอเป็นสีเทาเป็นเป็นสีทั่วไปค่ะ
เป็นสีเทา
ใช่ค่ะตัวนั้นเป็นสีเทาไอ้สีคอนบุรีมีตัวหนึ่งเห็นบ่ค่ะตัวนั้นข้างขางเป็นสีตาอยู่ตัวอื่น เป็นขาวผสมกับแต่เทาเนี่ยค่ะผสมกันนี่สี
อืมคือคือสีขาวผสมเทามันก็จะออกไอ้มนๆในจังน้อยมันบ่
ใช่ออกมน
มันในรุ่นนี้เขาขายตัวเท่าไหร่
ๆรุ่นนี้ค่ะเป็นตัวผู้ตัวผู้ตัวละเจ็ดร้อย
ตัวผู้เจ็ดร้อย
ค่ะสูเจ็ดร้อยเนี่ยอ่าแปดร้อยค่ะ
ตัวแม่ ตัวแม่แปดร้อย
ตัวคู่ละพันกว่าบาทค่ะ
ตัวกว่าละพันกว่าบาท
ถามว่าขันมาเองรถแต่บอรถได้
คือถามมาถามมาฟาร์มเองมันบ่
แต่ว่าฟาร์มเองมาเบิ่งว่าจะเสีย
คือถามมาฟาร์มเองมาเลือกเอานี่ก็
ใช่มาเลือกเอาเลย
พ่อรถได้อยู่
รถได้
เพราะว่าเขาบ่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเนาะ
มันไม่ค่าจะใจค่ะส่ง
บัดนี้ห่านรุ่นนี่อายุหลายปานใดแล้วนี่
รุ่นอีปีนึงค่ะปีกว่า
ตอนนี้ปีกว่าแล้วมันบ่
ใช่ค่ะสามารถขายให้ลูกได้เลย
เออแต่ว่า
เพราะว่าเชือกแข็งแรง
แต่ว่ารุ่นนี้คือบ่ทันได้ผสมแม่นบ่
ผสมแล้วค่ะลูกที่ผสมมาแล้วค่ะ
คือหมายความว่าเขาบ่ได้ออกลูกจังซี่
ออกแล้วออกแล้วลูกออกลูกแล้วค่ะลูกที่ใต้เขาแล้วค่ะ
อ๋อหมายความว่ารุ่นเนี่ยเขาฟักไข่แล้ว
ใช่ค่ะฟักแล้วออกจากไข่แล้วไข่หมดแล้วค่ะ
อ๋อ ฟักไข่แล้ว
ออกแล้วออกจากการฟักไข่แล้ว
ครับคือแสดงว่าไข่ได้รุ่นนึงแม่นบ่
ใช่ค่ะ
เออบ่แม่นห่านโสดแม่นพอ
บอบอบอโสดแล้ว
อ่าตอนนี้บ่แม่นห่านโสดบ่แม่นห่านโสด
อันนี้โสดเป็นผู้บ่าวเนี่ยค่ะสีโสด
อ่า บัดนี้
โหดห่วงลูกค่ะ
คือตัว ห่านตัวนี้เป็นห่านหัวสิง
ค่ะอ่ะอันนี้เป็นในทั่วเราผสมสิงค่ะ
ตัวไหนก็
ตัวเล้าผสมสิง
ตัวเหลาผสมสิงตัวแม่นี่นะ
ใช่อันนี้ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้
ค่ะตัวผู้
มาในเพิ่นให้ยังสิบ่
อ่าเพิ่นหายเพราะว่าเพิ่นห่วงลูกก่อน
ให้บ่ของลูก
ใช่แต่บ่แม่นลูกเพิ่นดอกลูก
มาใน มาในครับพ่อเองมันบ่
อันนี้พ่อเครื่องค่ะ ลูกลูกจากเครื่องพ่อเครื่องฟักจากเครื่องเลยค่ะ
พ่อเครื่อง ผมผมผมถามแน่ว่าไอ้ตัวหัวสิงนี่ที่ราคามันแพงนี่ พออย่างตัวนี้ราคาตัวไหนก็ตัวนี้
เพราะว่าพ่อใหญ่ต้นนี้ขายอยู่สี่พันค่ะ
ตัวนี้สี่พันมันบ่
ใช่ค่ะ
มันนี่ราคาแพงนี่พออย่าง
เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าไอ้สิงเขาค่อนข้างที่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เป็นใหญ่และเป็นงานที่ค่อนข้างที่สง่างาม สง่าเป็น คือจะลูกเครื่องอะค่ะลูกเครื่องไอ้ไอ้ไทยกับต่างประเทศนั่นสิแหละ
อืม แต่ว่าค่อนข้างดุเนาะ
ก็อ่าดูเพราะว่าห่วงลูกปกติ
มันนี่ถ้าบ่ถ้าบ่มีลูกนี่
บ่เป็นหยังค่ะจับได้เล่นได้บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังมันบ่เล่นได้
เล่นได้ปกติที่อยู่ข้างนอก
โอ้บัดนี้ถ้าแม่นโตลูกนี่เฮาขายจังได๋ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกคนอ่ะโตอายุหนึ่งเดือนอยู่ที่พันกว่าบาทค่ะ
พันกว่าบาท
อายุเดือนหนึ่งอยู่ประมาณพันแปดประมาณพันแปด
ช่วงช่วงนี้พอบ่
ช่วงนี้ไม่แค่งดไข่แล้วค่ะ
หมดไข่แล้วแมันบ่
ไข่ทั้งฟาร์มอ่าสามสิบคูณวยแต่มาสองตัวนี่แหละ
อืมแสดงว่ามันมันบ่
เชื่อบ่ค่อยแข็งแรงแล้วห้องฟักเครื่องฟักเครื่องคือคุมอุณหภูมิบ่ได้คุมความชื้นบ่ได้
เชื่อ อืมครับ
ความชื้นคุมยาก
คือเฮาคุ้มเฮายังคุ้มมันได้แม่นบ่
ค่ะ เขาคุมบ่ได้เพราะว่าเป็นเครื่องฟักแบบอ่าเป็นพลาสติกอะค่ะเป็นที่เครื่องชาวบ้านนี่แหละค่ะบ่แม่นเครื่องอัตโนมัติ
อ๋อ ครับ
เป็นเป็นเป็นรุ่นแรกที่ฟักเองก็เลยจะดีว่าได้ขาว
กำลังกำลังทดลองอยู่แม่นบ่
กำลังจะลองค่ะลอง
แต่ว่าราคาดีเนาะหัวสิงราคาดี
ราคาดีค่ะ
แต่ว่าตัวห่านธรรมดานี่ก็ ห่านธรรมดาห่านจีนนี่ก็ราคาก็
เป็นของตลาดทั่วไปอะค่ะลูกอาสามสี่รุ่นนี่ก็สองเดือนสองเดือนก็อยู่ที่ว่าตัวละเอ่อสามสี่ร้อยค่ะสามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
ตัวไปแม่นบ่ อืมสามสี่ร้อยเนาะ
ค่ะค่ะตัวหน่อยกับพูดหน่อยๆก็สองร้อยห้าสิบออกไหมอะค่ะ
คือตัวออกใหม่หน่อยๆนี่สองร้อยห้าสิบซ้ำนั่น
ค่ะ ประมาณ
ประมาณเจ้าอาทิตย์ตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์สองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะประมาณสองสามอาทิตย์แหละ
มันนี่ตัวซ้ำนี่ตัวซ้ำนี่นี่
ตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่อยู่ที่ตัวละสามร้อยค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อย อายุอายุหลายปานใดซ้ำนี่
ตัวนี้อ่าเดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่าแม่นบ่
ใช่ค่ะ ก็เขาก็แม่ ป้าพูดแล้วค่ะแม่ แต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เยอะเปอร์เซ็นต์ร้อย แต่ว่า มันสิเปอร์เซ็นต์หลายกว่าค่ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
เต็มร้อย
บ่บ่โตคนละโตคนละโต คนละโตตัวนี้
น่าจะใกล้ เพราะนั่นหมูมันอยู่ที่แสงเอาไปนี่
แสดงว่าตอนที่เพิ่นเอาไปเนี่ยมันงามแห้งที่นี่
งามค่ะพี่งาม
งามกว่านี้ที่นี่
เออมันนี่อีกตัวหนึ่งค่ะ อ่าสามตัวคนนี่แหละค่ะ มันเหลือแค่สองเขายืมไปตัวหนึ่ง